สลับไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในอินโดนีเซียกันบ้างนะครับ ทางการอินโดนีเซียเตือนว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังคงวิกฤตและน่าจะมีฝนตกหนักไปจนถึงสัปดาห์หน้าครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยอินโดนีเซียเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตและผู้สูญหายหลังจากน้ำท่วมฉับพลันและโคลนถล่มในจังหวัดสุมาตราตะวันตก ซึ่งขณะนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 52 คน สามารถระบุตัวตนได้ 45 คน เจ้าหน้าที่และกองทัพกำลังเร่งดำเนินการค้นหาผู้สูญหายอีก 17 คน หัวหน้าหน่วยงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีประชาชนกว่า 3,000 คนต้องอพยพออกจากพื้นที่ นอกจากเหตุน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มแล้วนะครับก็ยังมีการไหลทะลักของลาวาเย็นที่ประกอบไปด้วยกรวดภูเขาไฟ เศษโคลนเศษหินไหลมาปะปนกับน้ำท่วมทำให้เกิดความเสียหายกับทั้งบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตร ซึ่งนอกจากการค้นหาภารกิจต่อไปก็คือการเร่งจัดการทำความสะอาดเศษซากหินโคลนและท่อนไม้ที่กีดขวางเส้นทางการจราจรบนถนนเส้นหลัก เพื่อแจกจ่ายเต็นท์ผ้าห่มอาหารชุดสุขอนามัยห้องน้ำพกพาและเครื่องกรองน้ำให้กับผู้เสียหาย เพราะมีรายงานว่าอินโดนีเซียจะเผชิญฝนตกหนักไปจนถึงสัปดาห์หน้า